เดี๋ยวนี้จะพามาชมรถเบนซ์นะครับผม คันนี้จะเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับผม นี่นะครับ ช่างกำลังทำอยู่นะครับ อันนี้เป็นโช้คเก่าที่ ถอดออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะอัปเกรดโช้คใหม่นะครับ ให้มันดีกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับช่างกำลังทำอยู่นะครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
ฝั่งนี้ทำอะไรบ้างช่าง
ปิดโช้คหน้า
เปลี่ยนทำไมครับ
มันเริ่มเสียรั่ว
โอ้มันเริ่มเสียมันรั่วแล้วนะ
ใช่ ตามอายุการใช้งาน
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ
นี่โช้คเดิมอยู่เนี่ยครับ
้
เนี่ยมันรั่วแล้วครับนี่โช้คเดิม เรียบร้อย
ไม่มายุ่งมากวนเขาทำไมเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
มากวนอะไรเขาเนี่ย
เอาไม่ทำอ่ะ
ยิงแน่หรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เขา
แล้วเราเอาไปเลย
แน่นแล้ว
อันนี้แน่หรือยัง
ได้แล้ว
เอานะเอามือขัดนะห้ามบล็อกลมยิงนะเดี๋ยว
โอ้ไม่ยิงไม่ยิง
โชคมันจะเสีย
เนี่ยยิงเลยยิงเบอร์5เลย
เรียบร้อยก็แน่นแล้ว เบอร์6ได้ไหม
เล่นแม่งเลย
<laughs> ยิงเบอร์5เลยข้างบนเลย
เอาไปขึ้นฝั่งนู้นเหมือนที่เฮียบอกอ่ะ
ระวังนะระวังนะระวังนะ
มันจะได้พอดีมันจะได้ไม่อันนี้
ไปหา เที่ยวดีกว่า
มันก็หาเที่ยวไปเรื่อย
ไปหา ใช้ตังค์ดีกว่า
เขาทำอะไรอ่ะ
แทนที่จะหาเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวปีใหม่เข้าไปเที่ยวทีเดียว
ไม่ใช้ตังค์มันเยอะไงปีใหม่ก็เอาใหม่
เอามาให้กูบ้าง
แจกเขาว่า
<laughs>
เอาให้กูดิ
ตังค์มันเยอะโอ้โหนี่เป็นโช้คหลังนะครับ
อะไรเนี่ย
ก็ต้องดูว่ายางยัง
หลัง
หล่อยังพอได้มันก็ได้ก็หมื่นอีกหมื่นโลว่าไม่มีปัญหาหรอก
เออแต่ถ้ามันไม่แตกได้หมด
ยางมันไม่มีแผลไม่มีอะไรมันก็ได้อยู่
นี่ครับ
อย่าลืมสั่งโซนิกนะถ้ารอบ
อันนี้เป็นคู่หน้านะครับผม ช่างกำลังถอดอยู่นะครับ
นี่มันกันชนเขาใส่เสร็จแล้วไม่ไปถ่ายอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ ใส่วันนี้เหรอ
มาหมดแล้วโอ้โห วางไม่ได้เฮียก็มีของไปจับเตรียมเราไม่เหลือหรอก
นี่ครับช่างกำลังถอดอยู่นะครับผม
คือบอกว่าอย่าให้มันนั่งนะ
ฮะ
ถอดเลยอย่าให้มันนั่ง
ใช่ไง
เดี๋ยวเสียเวลาเลยเดี๋ยวปีใหม่ไม่มีเวลาทำรถเขา
เดี๋ยวมีอีก4
ใช่ใช่
คันรอจันใหม่อยู่
ข้างล่างข้างล่างเอามาข้างล่าง จับดีๆนะมันสะบัดใส่หัวนะลูกบล็อกอะจับ
นี่ครับนี่ครับ
ยิงเบาๆปั๊บปั๊บปั๊บ
ช่างกำลังรื้ออยู่ครับผม เขาจะถอดข้างล่างแล้วก็ถอดข้างบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาบล็อกนั้นบล็อกนั้นไม่ใช้แล้วเหรอ
เพราะว่า ตอนนี้มันทำ นะ
บล็อกดีๆไม่ใช้แล้วเหรอ
อยู่ตรงนี้จะวางได้ไง
แต่ถ้ายกมันพอดีอะน็อตออกง่ายนะ
แหวนหายแหวนหาย
มันจะทำจังหวะ
แหวนนี้ข้างหลังด้วยนะ
ยกแมลงที่แมลงเรายก ปกติก็ทำง่ายยกปกติก็ทำยากยกยาก
โอ้คันนี้ ช่างใหญ่รับจบเลยนี่มา
เสร็จแล้วเนี่ย
รับจบหน้าหลังเลยนะช่าง
แน่นอนแน่นอน ไปยิงข้างบนเดี๋ยวเฮียจับให้ มันจะอ้าอย่างเดียวเลย
มันดูได้ไงจับไปฮะ
เดี๋ยวเฮียจับให้มึงไปยิงข้างบน
ไม่นี่มันติด
ไหน
ออกเนี่ย
อ่ะ
ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวนะ
โชกมันอยู่โชก
ไม่ดูว่ามัน
เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่มันหนาอยู่
เบอร์อะไร22ยิงเลย
ยิงแบบปุ๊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 บเลย อย่างนั้นแหละ
เฮ้เฮ้เฮ้
อย่าไปยิงปื๊ดยาวมันออก แต่ว่ายิงตายแล้วห้าม ตรงนี้แล้วห้ามละ
อันนี้ของมัน
วางไว้ก่อนเดี๋ยวก็ใส่ ยางกระแทกอยู่ว่าหาดีอยู่
นี่ครับใช่ครับโช้คใหม่ครับ อันนี้โช้คเก่าถอดมาแล้วนะครับ
ไม่ใส่แล้วนะเอา
โช้คเก่าเป็นสีดำนะครับโช้คใหม่จะสีเหลืองนะครับผม มัน
นี่มันให้ลงแล้วมัน ยากเลย
นะ
เก่งแมงเงินไทยหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ยังใส่ยังคล่องอยู่เลย
อ่ะ
ฮะ
อย่าไปกลัวมันทำไมอ่ะ
ละ
กลัวกล้องหรือเปล่า กลัวกล้องไม่ดังนะ
เอายกไปแรงหน่อยลูก นิดนึง นิดนึง อีก
เพราะว่า
เนี่ย เราตรงนี้เปล่าวะ
อ่ะ จานบอมไปไหนไปหาสาว
ยกขึ้นหน่อยยกกันนิดนึง พอ
จานบอมไปหาสาวเหรอ
ใครว่าจะมาเจอ
เจอเนี่ย
นะ ก็ มันจะมีเหลี่ยมของพวกนี้
ทั้งหมดเลยนะ
ก็เอาน็อตใส่เข้าไปใส่ไปหมดเลย ใส่เกลือ ไล่เหตุผล
ลดแรงลดแรง
และในเสมอ ที่ฉัน รู้
โอ้
เธอเสมอ
กระเป๋าโดนจระบีโอ้
บอกแล้ว
บอกแล้วอย่าเอากระเป๋ามาตรงนี้กระเป๋าเงิน
กระเป๋าเงินล้านด้วยนะเนี่ย
ล้านมือทำไร ผมจะหายเลย
กระเป๋าเงินล้านด้วย
เงิน1 บาท 2 บาทเลย
มีแต่เหรียญแล้วเนี่ยนี่
อ๋อนี่เหรียญของผมครับเงินล้านผม
<laughs>
ของเงินล้านเงินล้านหายไปไหนครับ
มันยังไม่รู้ที่แล้วนะ
นี่ครับเดี๋ยว พามาดูคันนี้นะครับคันนี้เปลี่ยนกันชนใหม่นะครับ นี่ กันชนอันนี้เขาใส่เสร็จแล้วนะวันนี้ผมหยุดนะผมว่าจะไปเที่ยวนะครับผมงานกาซาดนะครับ ที่สวนลุมพินีนะครับผม เดี๋ยวเราน่าจะออกจากนี้บ่ายๆนะครับวันนี้ก็หยุดงาน1วันนะครับ ว่าจะมาใส่กันชนนี้เขาใส่เสร็จแล้วนะครับ กันชนหน้านะเขาไปขึ้นรถสไลด์มาแล้วรถสไลด์เขาไม่รู้ที่ยึดนะครับน็อตเขาก็เลยดึงมั่วนะครับแล้วมันก็หลุด <laughs> เขาก็เลยไปซ่อมใหม่นะครับเราซ่อมเองนะ <laughs> ก็ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับ
เนี่ย โค้งเลย
ฝั่งนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับผมโช้คเหลืองนะครับ สปริงแดงนะครับผม
ข้างล่างติดยัง ข้างล่าง
เดี๋ยวข้างหลังเขาจะ ยังไม่ใส่นะเขาใส่ข้างหน้าเสร็จก่อนนะ
แน่นแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เล่นตกไม่แน่น แน่นนะโอเคนะ
แปะเลยแปะเลย นี่นะครับวิธีขันน็อตนะครับผม ใช้มือขันนะครับ
ได้ไงต้องปากขาดไม่ได้
ไอ้ล็อกลง อันนี้ ของแพงครับห้ามล็อกลงยิงครับเดี๋ยวครับ
ใช่ใช่ ตอนใส่เขาขันแล้วนะครับผม
ครับ
สร้างต้องมีมาตรฐานระดับโลกนะครับ
ใช่ครับเราต้องทำงาน
โอ้ยมาจากต่างประเทศเนี่ย
ระดับโลกครับ
ระดับโลกเลยคนนี้
ระดับเยอรมันครับ
นี่ทำรถ
ระดับประเทศมอญนะเนี่ยบอก
นี่ระดับเยอรมันนะครับ
เยอรมันต้องทำระดับเยอรมัน
เดี๋ยวเอาไม่แล้วนะมันได้เกะกะ
นี่ช่างจากประเทศมอญนะบอก
เนี่ยสร้างจากประเทศมอญ แต่ว่า
โดนด่า
ทำระดับ
อันนี้
ทุกวันนะ
เยอรมัน
แน่นนะครับ
หรือว่าโดนด่าทุกวันครับ
จับเสียคอยเลยใครด่า
กูนี่แหละ
โอ้รถซิ่งไปไหนวะเนี่ย อยู่บนนู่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 น
โอ้รถแรง
อยู่บนรถสไลด์ จะน่าเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วแน่แล้วนะ
เดี๋ยว
เว้ย
ได้ยากัน เรียบร้อยข้างหน้านะครับ เดี๋ยวสร้างไปใส่ข้างหลังนะครับ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ข้างหลังเอาไอ้นั่นน่ะไปกอดขาออกกันเด้อ
จุ๊บจุ๊บ